ในงานโครงสร้างช่างหลายๆ คนคงเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับโพรงน้ำคอนกรีตแตกร่อน งานออกมาไม่เนียน บางทีต้องมาเติมเพิ่มทีหลัง หรือหนักสุดก็ต้องทุบแล้วเทใหม่ เสียทั้งเวลาเสียทั้งแรง เพราะงั้นเครื่องจี้ปูนเลยเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยครับ จะช่วยให้มวลคอนกรีตรวมตัวแน่นไม่แยกชั้นทำให้งานเนียนขึ้น โครงสร้างก็แข็งแรงขึ้นครับ มาลองดูนี่ครับ POWERTEX รุ่น PPT-EV-2500-G เครื่องวายจี้ปูนรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับหน้างานจริงๆ ให้กำลังไฟถึง 2,500 วัตต์ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ มีความเร็วรอบถึง 5,000 rpm สายยาว 3 เมตร ถึงแน่นอนทุกจุด แถมยังน้ำหนักเบา มาพร้อมสายสะพายใช้งานง่ายนะครับ ล็อกปุ่มทำงานได้ไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือเลย เวลาใช้งานก็แค่ค่อยๆ เคลื่อนหัวจี้ช้าๆ ให้ทั่วบริเวณ อย่าจี้จุดเดียวซ้ำๆนะครับ เพราะจะทำให้มวลคอนกรีตแยกตัวกันได้ เหมาะทั้งงานเสา คาน พื้น ทุกโครงสร้างที่ต้องการความแน่นของปูน ใช้วายจี้ดีๆสักเครื่องหนึ่งงานเสร็จไวขึ้นเยอะแน่นอนครับ ถ้าอยากลองใช้หรือมีคำถามเพิ่มเติม ทักหรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ